อ่ะสวัสดีครับสำหรับมาวิดีโอนี้เนาะก็จะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า พิสูจน์แล้วก็พูดถึงกรณีที่เราจะ วิเคราะห์ด้วยว่าการ เกิดเหตุการณ์ลึกจริงลึกปรากฏเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับกรณีที่คนมองปลาหรือกรณีที่ปลามันมองคนนะครับทั้งสองกรณีเลยอาจจะยาวหน่อยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะแบ่งให้ตรงนี้เนาะอันเส้นสีขาวตรงนี้นะครับก็คือ เป็นผิวน้ำแล้วกันนะครับก็คือข้างล่างนี้ให้เป็นน้ำข้างบนนี้ให้เป็นอากาศนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยทุกคนต้องต้องรู้ก่อนนะว่าจากกฎของสเนลเนี่ยเราเรารู้แล้วว่าถ้าถ้า n มากเนี่ยครับ ถ้า n มากเนี่ยจะส่งผลให้เซตาของเราเนี่ยน้อย นะครับแต่ถ้า n น้อยเนี่ยจะส่งผลให้เซตาของเรานะจะมาก ทุกคนครับถ้าตอนนี้ผมกำหนดให้นะครับบริเวณน้ำเนี่ยผมให้เป็น เอ็น หนึ่ง แล้วกัน อันนี้นะ เอ็น หนึ่ง นี่คือน้ำนะครับข้างล่างเนี่ยเป็น เอ็น หนึ่ง แล้วก็ข้างบนเนี่ยคืออากาศเป็น เอ็น สอง ทุกคนครับเราจะเห็นได้ทันทีว่าจากกรณีนี้เนี่ย เราจะเห็นแล้วว่า เอ็น หนึ่ง เนี่ยมันมากกว่า เอ็น สอง นะครับเพราะว่า ดัชนีหักเหของน้ำเนี่ยมากกว่าอากาศแน่นอนนะครับอันนี้ต้องพอมีพื้นฐานมาบ้างแล้วเนาะ ทุกคนครับทีนี้ถ้า n มากเนี่ยเซตาจะต้องน้อยทีนี้นะครับสมมุติว่าผมมีปลาแบบนี้ผมแอบวาดไปแล้วแหละนะครับมีปลานะ ผมมีปลาตัวหนึ่ง ดูอย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็คนเนี่ยก็จะต้องเอ่อทุกคนครับคนต้องอยู่บนอากาศเนาะ คนต้องอยู่ฝั่งที่เป็นอากาศใช่ไหมอย่างนี้ ลักษณะนี้นะครับแปลว่าถ้าอย่างนี้นะผมเขียนเส้นทางการเดินแสงก็คืออันนี้ในน้ำเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับในอากาศก็จะกลายเป็นแบบนี้ เราสังเกตเห็นไหมว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราบอกแล้วว่าตอนเราเรียนนะครับเราบอกแล้วว่าเราจะวัดมุมเนี่ยจากไหนครับจากเส้นแนวปกติเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นบริเวณบริเวณข้างล่างมันเป็น เอ็น หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกตรงนี้ว่าเป็น เซตาหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะเรียกบริเวณนี้ว่าเซตาสอง วัดจากเส้นแนวปกติซึ่งเราจะเห็นแล้วว่าเซตาหนึ่งน้อยกว่าเซตาสอง นะครับอ่ะก็แน่นอนแล้วว่าถ้า n มันมากเซตามันต้องน้อยนี่ครับเซตาหนึ่งก็เลยน้อยกว่าเซตาสองแบบนี้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แต่ทุกคนครับประเด็นมันคือว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแต่คนเนี่ยจะมองเห็นปลาอยู่อย่างนี้ อันนี้คือลากเป็นเส้นตรงมานะทุกคนนะ อย่างนี้นะครับคนจะเห็นปลาอยู่ตรงนี้ผมไปเอาปลามาอีกตัวหนึ่งอันนี้ผมลบทิ้งเลยก็ได้ครับ ปลาตัวนี้ คนเนี่ยจะเห็นอยู่ตรงนี้ อ่าทุกคนได้เนาะเข้าใจเนาะแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้เราจะเห็นแล้วว่าแนวเนี้ยครับทุกคนดูนะแนวแนวนี้แนวนี้นะครับมันก็คือแนวเส้นตรงเดียวกัน ได้ขีดขีดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ โอเคไหมทุกคนทุกคนครับถ้า เดี๋ยวพี่เต้ขอขยายนะพวกเราจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ พี่เต้ขอขยายเป็นใหญ่ๆแล้วกัน อ่ะทีนี้ทุกคน ถ้าตรงนี้เป็น พี่เต้กำหนดให้ตรงนี้เป็น x แล้วกันนะตรงนี้นะครับพี่เต้ให้เป็น x พี่เต้สีน้ำเงินแล้วกันนะครับตรงนี้นะพี่เต้ให้เป็น x เนี่ย นะครับทุกคนถ้าตรงถ้าตรงนี้เป็นเซตาสองเนี่ยพวกเราไม่ไม่งงใช่ไหมว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นเซตาสองด้วย ตรงนี้ ได้อยู่เนาะเข้าใจอยู่เนาะทุกคนเนาะถ้าตรงนี้เป็นเซตาหนึ่งทุกคนพี่เต้ก็ไม่ได้พูดผิดอะไรใช่ไหมถ้าพี่เต้จะบอกว่าตรงนี้คือเซตาหนึ่งด้วย อย่างเงี้ย ได้เนาะได้นะทุกคนครับเราจะเรียกเราจะเรียกการที่มันเนี่ยตรงนี้นะจากตรงที่มันอยู่จริงๆเนี่ยอันนี้เขาจะเรียกว่าลึกจริงทุกคนจากตรงนี้ถึงตรงนี้เลยเนี่ยตรงที่ปลามันอยู่จริงๆเนี่ย บริเวณถึงตรงนี้นะครับอันนี้จะเรียกว่าลึกจริง H ของพี่เต้เนี่ยย่อมาจากคำว่าลึกจริงอ่ะพี่เต้ขอย้ายอันนี้นะครับ เอ็น สอง นี่เป็นบริเวณน้ำนะทุกคนเอ้ยโทษที เอ็น หนึ่ง นี่คือบริเวณน้ำนะครับคือข้างล่าง แต่ทุกคนครับแต่ตรงที่เราเห็นเนี่ยมันคือตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เขาจะเรียกว่าลึกปรากฏทุกคนบริเวณเนี่ย เอาไงดีปะ นี่นะตรงนี้นะเขาจะเรียกว่าลึกปรากฏ ทันไหมครับตรงที่เรามองเห็นมันเนี่ย คือปลาจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แต่ที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นอยู่ตรงนี้เห็นไหมเราเห็นมันตื้นกว่าปกติ โอเคนะทุกคนได้เนาะ ทุกคนครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่เต้ก็จะจัดการด้วยกระบวนการทางคณิตศาสตร์แล้วนะครับ ทุกคนจากที่เอ่อ เอ่อพี่เต้คิดก่อนนะ อืม อ่ะทุกคนครับทุกคนมองออกไหมว่าตอนนี้ถึงตรงนี้เรามีสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบนี้ อ่ะวาดใหม่นะ สามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็อันนี้ยาว x ด้านนี้นะยาว x นะครับแล้วก็ตัดมาตรงนี้ อ่าอันนี้ด้านด้านนี้ยาว h dash แต่ทั้งหมดนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้เลยนะ ยาวเป็น h มองออกไหม ตรงนี้ถึงตรงนี้ h dash แล้วก็ตรงนี้คือเซตาสอง ตรงนี้คือเซตาหนึ่ง ทันเนาะทุกคน ทุกคนครับพี่เต้ก็บอกได้ว่าถ้าพี่เต้หาฟังก์ชัน tan ก็ได้ใช่ไหมเพราะพี่เต้รู้ด้านข้ามกับด้านชิด โอเคไหมทุกคนอ่ะมาดูนะครับพี่เต้ก็บอกว่าเอ่อเอาเซตาหนึ่งก่อนเลยอ่ะพี่เต้ดูนะครับเป็น tan อ่า tan ของมุมเซตาหนึ่งเนี่ยก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดก็จะกลายเป็น x ส่วนด้วย h แบบนี้ ทันไหมครับถ้าพี่เต้พูดว่าถ้าพี่เต้ถามหา tan เซตาสองเนี่ยมันก็จะกลายเป็นใครครับ เป็น x ส่วนด้วยข้ามชิดเนาะทุกคนเซตาสองมันอยู่ตรงนี้ไงมันคือสามเหลี่ยมรูปนี้สามเหลี่ยมรูปเล็ก ทันเนาะอันนี้ก็จะกลายเป็น h x ส่วนด้วย h dash อย่างนี้ ทันนะทุกคนอ่ะพี่เต้ย้ายเอาก่อนละกันทุกคนครับแปลว่าอันนี้ x จะมีค่าเท่าไหร่ ก็เท่ากับ h คูณด้วย tan เซตาหนึ่งนั่นเอง อันนี้นะ tan เซตาหนึ่งอันนี้นะครับพี่เต้ก็จะได้ว่าตรงนี้นะ x ของเราก็จะเท่ากับ h dash tan เซตาสองโอเคไหมครับ ซึ่งมันเท่ากันเนาะทุกคนมัน x เท่ากันไงพี่เต้ก็จับเท่ากันได้เพราะ x มันเท่ากันทันไหมครับเพราะฉะนั้นพี่เต้ก็พูดได้ว่าเพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้นะพี่เต้ก็จะได้ว่า h คูณกับ tan โทษที tan เซตาหนึ่งจะต้องเท่ากับ h dash คูณกับ tan เซตาสองแบบนี้โอเคไหมครับอ่ะพี่เต้ให้อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วกันทุกคนได้เนาะเข้าใจเนาะอันนี้นะครับใครไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้นะทุกคนครับทีนี้ทีนี้จากกฎของ Snell เราว่ายังไงครับจากกฎของ Snell Snell บอกเราว่า Snell บอกว่าอะไรครับพี่เต้เขียนอย่างนี้เนาะ Snell คือคือ sin เซตาหนึ่งส่วนด้วย sin เซตาสองเนี่ยมันจะต้องเท่ากับ n สองส่วนด้วย n หนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่เต้กลับขึ้นมานะอันนี้ก็เป็น n หนึ่ง sin เซตาหนึ่งเท่ากับ n สอง sin เซตาสองก็ได้พี่เต้ให้อันนี้เป็นสมการที่สองซะนะครับทุกคนครับพี่เต้จะเอาเดี๋ยวนะ tan มันเกิดยังไงนะ sin ส่วน cos ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่เต้จะเอาสมการที่สองตั้งหารด้วยสมการที่หนึ่งดูนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นสมการที่สองครับหารด้วยสมการที่หนึ่งนี่ครับพี่เต้ก็จะกลายเป็นว่าอันนี้ก็จะกลายเป็น n หนึ่ง sin เซตาหนึ่งหารด้วย h คูณกับ tan เซตาหนึ่งนะครับเท่ากับ n สอง sin เซตาสองหารด้วย h dash tan เซตาสองโอเคไหมทุกคนเรารู้ใช่ไหมว่า tan เซตาเนี่ยมันคือ sin ส่วน cos อันนี้นะ tan เนี่ยนะ tan เซตาเนี่ยมันเท่ากับ sin เซตาส่วนด้วย cos เซตาทุกคนครับแปลว่าพี่เต้ก็เอา sin ตัด sin ได้ใช่ไหมทันไหมคือคืออันเนี้ยมันก็จะ sin ตัด sin ตัวนี้ได้ถ้ามันเป็นเซตาสองหรือมันเป็นอันมันก็ตัด sin ตัวนี้ได้เหมือนกันทันไหมครับไอตัว tan แปลว่ามันก็จะเป็นส่วนเป็นเศษส่วนซ้อนของ cos ใช่ไหมพี่เต้เอาจัดรูปเลยนะทุกคนนะพวกเราก็จะได้เป็นอะไรครับ n หนึ่งคูณขึ้นมาแล้วนะครับเป็น cos เซตาหนึ่งส่วนด้วย h จะต้องเท่ากับอะไรครับ n สอง cos เซตาสองหารด้วย h dash นี่ไงครับโอเคไหมทุกคนทุกคนครับพี่เต้ก็ได้ละพี่เต้ก็จะกลายเป็นอย่างนี้เป็นเอาพี่เต้ย้ายนะครับเป็น h dash ส่วนด้วย h อย่างนี้ก็จะเท่ากับใครครับ เอ็น สอง cos เซตาสองส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง อันนี้ตัว n พี่เต้นะทุกคนนะ อันนี้ตัว n นะครับ เอ็น หนึ่ง อันนี้ก็ตัว n อย่าสับสนนะ นี่ตัว n นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็น หนึ่ง อ๋อไม่ใช่สิ cos แล้วเนาะ cos เซตาหนึ่งอย่างนี้ ทุกคนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือกรณีที่ เดี๋ยวพี่เต้จะบอกว่าเราจะจำยังไงครับ ทุกคนทุกคนทีนี้ถ้าถ้าเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่เต้ค่อยมาบอกนะว่าวิธีการท่องจำท่องยังไงครับ เวลาจะจำแบบมีหลักการเนี่ย ถ้าสมมติว่าโอ้เราต้องว่าพิสูจน์ยาวขนาดนี้เลยเหรอครับ ในการแก้มันไม่จำเป็นทุกคนเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า ทุกคนถ้าสมมติว่าพี่เต้มองตรงๆนะอันนี้คือเรามองเอียงนะ คือเรามองเอียงอย่างนี้ ทุกคนครับ ถ้าเอาใหม่ ถ้าสมมติว่ามันมีน้ำแบบนี้ มีน้ำแบบนี้นะ น้ำเหมือนเดิม อันนี้คือเส้นแนวปกติ คือตั้งฉาก แต่รอบนี้ตาพี่เต้อยู่ตรงนี้ ทุกคนครับ จินตนาการตามพี่เต้นะ ตาพี่เต้อยู่ตรงนี้ โอเคไหม พี่เต้จะมีปลา ปลาจริงๆอ่ะพี่เต้ขอกอปลามานะครับ แปลว่าตอนแรกเนี่ยพี่เต้จะมีปลา ปลาจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ทันพี่เต้ไหมเราจะเห็นปลาจริงๆอ่ะอยู่ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ปลาจริงๆอ่ะอยู่ตรงนี้ แต่เราจะเห็นปลานะครับ ปลาปลาที่มันปรากฏกับเรานี่คือตรงนี้ ทันพี่เต้ปะอันนี้คือเรามองตรงๆ ทำไมพี่เต้ถึงใช้ตรรกะนี้ได้ทุกคนครับ ทำไมพี่เต้ถึงมากล้าพูดว่าอันนี้คือ h dash ทันพี่เต้ไหมทำไมพี่เต้ถึงกล้าพูดว่าอันนี้คือ h จริง ก็ทุกคนกลับไปดูดิ มันหมายความว่าถ้าพี่เต้ให้ฟังดีๆนะครับ ถ้าพี่เต้ให้ตรงนี้นะเซตาหนึ่งเนี่ย เซตาหนึ่งและเซตาสองเนี่ยเท่ากับศูนย์องศาเนี่ยทุกคนศูนย์องศามันเขียนยังไงวะศูนย์องศานะครับ เท่ากับศูนย์นะครับใช้เซตาหนึ่งเท่ากับเซตาสองเท่ากับศูนย์มันหมายความว่าอะไรทุกคนครับ มันก็หมายความว่าตรงเนี้ยเซตามันก็จะตีกลับเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าเซตาหนึ่งเป็นศูนย์ไงทุกคน get ไหมเซตาสองเป็นศูนย์ก็ตีกลับไปตรงนี้ มันก็เหมือนกับพี่เต้เนี่ยไปยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปลาเนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้ ปลามาอยู่ตรงนี้ เป็นเส้นแนวๆนี้ ทันไหมครับ ได้เนาะทุกคน อันนี้คือกรณีที่เรามองตรงๆ แต่ที่เราพิสูจน์เนี่ยทำไมเราถึงพิสูจน์กรณีมองเฉียงก็ก็เราพิสูจน์มองเฉียงเราได้มองตรงด้วย แปลว่าถ้าเรามองตรงอย่างนี้เนี่ยทุกคนครับ อันนี้พี่เต้ก็เรียกบริเวณข้างล่างนี่ว่า เอ็น หนึ่ง เนาะ อันนี้ก็คือบริเวณข้างบนคือ เอ็น สอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าเป็น h dash เนี่ยส่วนด้วย h เนี่ยก็จะเท่ากับใครครับ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า cos ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งไง ทุกคนครับ อันนี้ต่อนะ พี่เต้ก็ต่อลงมานี้ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ cos ของมุมศูนย์เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง อย่างนี้ ทุกคนครับ หลักการจำของพี่เต้เนี่ยง่ายมาก ง่ายแสนง่ายดายครับ ให้เราท่องไว้อย่างนี้ มากสำคัญนะอันนี้นะ มากคู่กับมาก มากคู่กับมาก น้อย คู่กับน้อย มากคู่กับมาก น้อยคู่กับน้อย เอ๊ะ มันหมายความว่ายังไงครับ มากคู่กับมาก น้อยคู่กับน้อยเนี่ย มันหมายความว่าทุกคนเราดูดิ เอ็น สอง เนี่ยมันมากหรือน้อย เอ็น สอง มันมากหรือน้อยครับถ้าเทียบกับ เอ็น หนึ่ง ทุกคนกลับมาดูนะ เอ็น สอง เนี่ยมันน้อยใช่ไหมใช่เพราะมันคืออากาศใช่ไหมใช่ น้อยต้องคู่กับน้อยไงก็เลยคู่กับ h dash เพราะ h dash มันน้อยเห็นไหมครับมันสั้น เห็นไหมเนี่ย เอ็น สอง เลยคู่กันอยู่ข้างบนกับ h dash เอ็น หนึ่ง แล้วทุกคนทุกคนกลับไปดู เอ็น หนึ่ง มันมากไหมถ้าเทียบกับ เอ็น สอง มันมากกว่าใช่ไหมนี่เราเราตั้งไว้แล้วแหละที่จริงอะครับเนี่ย เห็นไหม เอ็น หนึ่ง มันมากกว่า เอ็น สอง ที่เราเราคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายมาเป็นว่าเห็นไหมครับน้อยคู่กับน้อยมากคู่กับมาก เอ็น หนึ่ง เนี่ยมันมากเห็นไหมครับมันเลยคู่กับลึกจริงก็คือลึกที่มากอย่างนี้ โอเคนะทุกคนนะ ได้เนาะมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขึ้นยังไงก็ได้หลังจากนี้ พี่เต้จะเขียนยังไงก็ได้นะทุกคนทำไมพี่เต้ มันหมายความว่ายังไงครับพี่เต้เขียนยังไงก็ได้หมายหมายถึงว่าพี่เต้เจอเหตุการณ์ไหนก็ได้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมากคู่กับมากน้อยคู่กับน้อยหมด นะครับเอ๊ะพี่เต้ครับแล้วเราจะมาเติม cos เซตาไว้ไว้ไหมเวลาเราเราควรจะจำอันไหนพี่เราควรจำเราก็ควรจำอย่างนี้แหละครับแต่ว่าทีเนี้ยแต่ตัว n เนี่ยมันอยู่กับ cos เซตาเราก็เติม cos เซตาได้อันนี้มันคือ เอ็น สอง เราก็เป็นเซตาสอง cos เซตาสองอันนี้มันเป็นหนึ่งเราก็เป็น cos เซตาหนึ่งอย่างนี้ได้นะครับ โอเคเนาะทุกคนเนาะ อย่างนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยมันคือกรณีไหน มันคือกรณีที่ คนมองปลาใช่ไหม คำถามคือปลามันมองคนได้ไหม ที่จริงปลาไม่ได้มองคนหรอกปลามันอาจจะมอง แมลงอ่ะที่เกาะอยู่บนใบไม้แล้วมันจะโดดขึ้นไปกินอ่ะ ได้เหมือนกันนะคำตอบคือได้เหมือนกันทุกคนอ่ะอันนี้คือกรณีอ่าเอาพี่เต้เขียนเลยครับว่ากรณีนี้คือ คนมองปลา นี่ ทีนี้เรามาดูกรณีที่ปลามองคนกันบ้างทุกคน มาครับ เอาปลามองคนนะวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ครับมา พี่เต้เอาปลามองคนบ้างจะเขียนเลยก่อนปลา มองคนมันจะได้สอดคล้องคำกันนะทุกคนนะคนมองปลากับปลามองคนไง ที่จริงปลามันอาจจะไม่ได้มองคนหรอกครับมันอาจจะมองแบบแมลงอะที่อยู่บนกิ่งไม้อย่างที่พี่เต้พูดไปนะครับทุกคนครับถ้าสมมติว่าเรามีผิวน้ำแบบนี้ เหมือนเดิมเลย แล้วก็มีเส้นแนวปกติ อย่างนี้นะครับก็คือแนวตั้งฉากเนาะเราก็มีปลาพี่เต้ขอกอปลามาแล้วกันนะ ปลา นี่ ทุกคนครับยังไงก็ตามปลาเนี่ยมันอยู่ในน้ำ N น้ำเนี่ยยังไงก็ต้องมากกว่า N อากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคน ที่จริงอ่ะเอาเอาคนมาด้วยพี่เต้ลืมนะครับเอาคนมาก่อน คนมาด้วย เอออันนี้อาจจะต้องขยับลงไปนิดนึงนะทุกคนพี่เต้ขอขยับลงมานิดนึงแล้วกันนะครับ ครับนี่ ประมาณนี้ทุกคนครับอ่ะถ้าเราดูแบบนี้เราก็เขียนเส้นทางได้เหมือนเดิมใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เซตาต้องน้อยเพราะถ้าเทียบกับตรงนี้ เพราะตรงนี้ต้องเซตาต้องมาก โอเคไหมได้เนาะ ทุกคนครับแต่ว่าปลามันจะเห็นคนอยู่ไหนรู้ไหมมันจะเห็นอย่างนี้นี่ ปิ้วขึ้นไปนี่เป็นเส้นตรง นี่ครับ คนผีหลอกนี่จะอยู่ตรงนี้ ทุกคน คนผีหลอกนี่จะอยู่ตรงนี้ หัวคนที่มันเห็นเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ทันพี่เต้ไหม ได้อยู่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้เนาะ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ นี่ โอเคไหมทุกคน เราเราจะเรียกอันนี้ว่าอะไรอะเราจะเรียกอันนี้ว่าอะไร สูงจริงใช่ไหมใช่ อันนี้สูงจริงก็คือ h เฉยๆ นี่ครับ อันนี้พี่เต้จะเรียกอันนี้ว่าสูงปรากฏ ก็คือเป็น h dash อย่างนี้ โอเคไหม ได้เนาะ พี่เต้ไม่ได้วาดตัวคนลงไปนะ มันจะรกนะครับ แค่เอาวาดแค่หัวมันแล้วกัน โอเคนะ ทุกคนครับ รอบนี้พี่เต้อะจะเอาเปลี่ยนใหม่ให้ทุกคนแบบเข้าใจแบบจริงจังไปเลย พี่เต้อยากให้ตรงนี้เป็น เอ็น สอง ได้ไหม ตรงนี้เป็น เอ็น หนึ่ง ได้ไหม คำตอบคือได้ ทำไมจะไม่ได้ แต่กรณีนี้ เอ็น สอง เป็นยังไงครับ เอ็น สอง ของพวกเรามากกว่า เอ็น หนึ่ง ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเซตาสองต้องเป็นยังไง น้อยกว่าเซตาหนึ่ง ทันพี่เต้ไหม ตรงไหนคือเซตาสองอะพี่ ก็ตรงนี้ไงครับ นี่ไง คือเซตาสอง เพราะว่ามันอยู่บริเวณ เอ็น สอง นี่ครับ มันอยู่บริเวณข้างล่างเหมือนกัน แล้วตรงไหนคือเซตาหนึ่งครับ เซตาหนึ่งก็คือตรงนี้ไงครับ เนี่ยเรียกว่าเซตาหนึ่ง โอเคไหมทุกคน เราก็ทำเหมือนเดิม ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ เราก็ลากเส้นนี้ขึ้นมานี่ทุกคน นี่ครับ เราก็กำหนดให้เลยว่าเราจะให้ด้านนี้ยาว x นี่ครับ ทันพี่เต้ไหม ถ้าตรงนี้เป็นเซตาสอง ตรงนี้ก็ต้องเป็นเซตาสองด้วย ทันไหมครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นเซตาสองด้วย เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นเซตาหนึ่ง ทันพี่เต้ไหม เราเราเอาเอาเอาไอ้นี่ออกแล้วกันนะ เอาไอ้นี่ออกแล้วกันนะครับ มันรกนี่ เป็นแบบนี้ ทุกคน ได้เนาะ ทุกคนครับ รอบนี้พี่เต้จะไม่ละเอียดเหมือนรอบรอบแรกแล้วนะ พี่เต้เอาอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะ พี่เต้ก็จะได้เป็นอะไรครับ เป็น อ่า พี่เต้ใส่ฟังก์ชัน tan นะ ทุกคนมองออกเนาะว่ามันคือสามเหลี่ยมเนี้ย สามเหลี่ยมเนี้ยครับ มันมีสองสองสามเหลี่ยมซ้อนกันอยู่ในนี้ อย่างนี้ ทันเนาะ ทุกคน อ่ะ เรามาดูครับ ถ้าพี่เต้เขียน tan เซตาหนึ่งมันจะเป็นยังไงครับ tan เซตาหนึ่งคือใคร ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิด มันก็คือข้ามส่วนชิด ก็คือตรงนี้ ก็คือเป็น x ส่วนด้วย h นั่นเอง โอเคนะ อันนี้ก็จะกลายเป็น x ส่วนด้วย h แบบนี้ อ่ะพี่เต้ย้ายเอา x เลยก็ได้ทุกคน x ของพี่เต้ก็เท่ากับ h คูณกับ tan เซตาหนึ่งทุกอย่างทำเหมือนกันเลยทุกคน คล้ายๆกันนะครับ อ่ะ อันนี้พี่เต้แทนเป็น tan เซตาสองก็จะกลายเป็นใครครับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดก็เป็นข้ามส่วนด้วยชิดก็คือด้านนี้ ทันไหมครับ เพราะว่าอันนี้คือด้านข้าม อันนี้คือด้านชิด เพราะมุมมันอยู่ตรงนี้ อ่ะได้อยู่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้นะครับ แปลว่าอันนี้ก็จะกลายเป็น อ่ะ ก็จะกลายเป็น x ใช่ไหม ข้ามส่วนชิดก็จะกลายเป็น h dash อย่างนี้ อ่ะพี่เต้ย้ายเอา x นะ อันนี้ x ของพี่เต้ก็จะกลายเป็น h dash คูณกับ tan เซตาสอง อย่างนี้ ทุกคนครับ จาก อ่า พี่เต้ก็จับมันเท่ากันก่อนก็ได้เนาะ มันก็จะกลายเป็นใครครับ เป็น h คูณกับ tan เซตาหนึ่งจะต้องเท่ากับ h dash คูณกับ tan เซตาสองครับ อ่ะพี่เต้ให้อันนี้เป็นเหมือนเดิมเลย สมการที่หนึ่งครับทุกคน โอเคนะ อ่าพี่เต้ก็ไปจากสเนลเนาะ จากสเนลคือว่าอะไรนะครับ จากอ่ะจากพี่เต้ขอกลับเลยได้ไหมเป็น n หนึ่ง sin เซตาหนึ่งเท่ากับ n สอง sin เซตาสองเป็นสมการที่สองมาจากไหน n หนึ่ง sin เซตาหนึ่งเท่ากับ n สอง sin เซตาสองก็คือมาจากนี่ไง พี่เต้เคยย้ายครั้งหนึ่งแล้วนี่ครับ อันเดียวกันเนี่ย แต่ย้ายมาเป็นเทอมนี้ได้ โอเคไหม ได้เนาะ ได้เนาะทุกคน อ่ะทีนี้พี่เต้ก็จะทำเหมือนเดิมแล้วทุกคนครับ เอา สมการที่สองตั้งหารด้วยสมการที่หนึ่ง สมการที่สองตั้งหารด้วยสมการที่หนึ่งครับ ทุกคนเอาไปแบบหารในใจเลยนะ เร็วๆเลยนะ เอ่อเอาสองตั้ง n หนึ่งก็จะอยู่ข้างบน อันนี้ก็จะคูณกับ cos เซตาหนึ่งส่วนด้วยใครครับ ส่วนด้วย h เฉยๆ เท่ากับ อันนี้ก็เป็น n สองคูณกับ cos เซตาสองส่วนด้วย h dash นี่ โอเคไหมพี่เต้ย้ายนะ อันนี้ก็จะกลายเป็น h dash อ่ะพี่เต้เอา h dash ส่วนด้วย h ก็จะกลายเป็นใครครับ n สอง cos เซตาสองส่วนด้วย n หนึ่ง cos เซตาหนึ่งแบบนี้ ทุกคนครับ ถ้าฟังดีๆนะ อันนี้ถ้าพี่เต้ทำการประมาณเหมือนเดิม ไม่ใช่ประมาณ ถ้าพี่เต้ใส่ condition เข้าไปว่าให้เซตาหนึ่งและเซตาสองเนี่ยมันเท่ากับศูนย์เนี่ย พี่เต้ก็จะได้อะไรครับ จะได้ว่าอะไร เป็น h dash ส่วนด้วย h เท่ากับ n สองส่วนด้วย n หนึ่งใช่ไม่ใช่ เรากลับไปดูซิว่ามันยังเข้า อีลอบของการที่เราบอกว่ามากคู่กับมากน้อยคู่กับน้อยไหมนะครับ อ่ะ ไปดูครับ ใครมากทุกคน ใครมาก n สองมันมากใช่ไม่ใช่ ทันไหม รอบนี้ n สองมันมากนะ เพราะมันคือ n น้ำนี่ครับ n สองมันมากกว่า n หนึ่งทันไหมครับ มากต้องคู่กับมาก ใครมากก็คือ h dash เห็นไหม เพราะรอบนี้ h dash มันสูงกว่า โอเคไหมครับ นี่ไง ก็เป็น h dash คู่กับ n สองเห็นไหม น้อยใครครับ น้อยคือ n หนึ่งเห็นไหมครับ โอเคไหม แล้วก็คู่กับน้อยก็คือใครคู่กับสูงจริงนี่ครับ ก็คือ h เฉยๆ ทันไหมทุกคน อ่ะ ได้เนาะ ทุกคนครับ ทีเนี้ยประเด็นมันคือว่าเราพอเข้าใจแล้วว่ามันเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยพี่เต้น่ะ ถ้าเป็นพี่เต้นะ พี่เต้จะไม่จำไม่จำอะไรทั้งสิ้นในนี้นะครับ ไม่จำเพราะว่าพี่เต้ก็เอาท่องแค่คำ keyword ว่ามากคู่กับมากน้อยคู่กับน้อยแล้วเราก็ไป adapt เอาในกรณีที่เราเป็นโจทย์ ทันไหมครับ ทันเนาะ ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องนี้นะครับ พวกเราเนี่ยจะไม่มีทางเข้าใจเลยว่ามันอะใช้ยังไงก็ต่อเมื่อพวกเราเนี่ยต้องไปทำโจทย์จริง โอเคเนาะ พี่เต้ย้ำแค่นี้นะครับ มากคู่กับมากน้อยคู่กับน้อย เพราะว่าหลังจากนี้พี่เต้จะสลับยังไงก็ได้ทุกคนเข้าใจพี่เต้ไหมมันหมายความว่าอย่างนี้ สมมติว่าพี่เต้อย่างนี้นะ นี่พี่เต้เอาเอาเอาบริเวณนี้เป็น n สองอ่ะบริเวณนี้เป็น n หนึ่งแต่เป็นคนมองปลาบ้างอ่ะคนมองปลาพี่เต้มีคนอ่ะสมมติอ่ะมีคนมองเร็วๆนะทุกคนนะมีคนอย่างนี้ นี่ครับอ่าแล้วก็มีปลาปลาอยู่นี่นะครับแล้วก็ปิ้วไปนี่ออกนี่นะครับมานี่ เห็นปลาอยู่นี่นี่ครับถ้าอย่างเงี้ยพี่เต้ก็รู้แล้วว่ามากคู่กับมากน้อยคู่กับน้อยอ่าพี่เต้ก็จะรู้ว่าอันนี้เราจะต้องกำหนดก่อนเนาะว่าอันนี้คืออะไรครับ ทุกคนสมมตินะอันนี้สมมติเฉยๆนะยกตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นสูงเป็นลึกจริงใช่ไหมใช่แล้วก็เราจะเรียกอันน้อยๆนี่ว่าลึกปรากฏที่เราเห็นนี่เรียกว่าปรากฏทุกคนครับถ้าเป็นพี่เต้นะไม่ต้องจำอะไรทั้งสิ้นมากคู่กับมากมากคือใคร เอ็น สอง มันมากไงมากต้องคู่กับใครก็คู่กับ s นี่ครับ เนี่ยหารด้วย เอ็น หนึ่ง คือน้อย เอ็น หนึ่ง คือน้อยน้อยต้องคู่กับน้อยก็เป็น h dash อย่างนี้ มันจะสลับยังไงก็ได้หลังจากนี้ครับก็คือ เราสลับได้หมดถ้าสมมติว่าอ่ะพี่เต้ครับถ้าเราอยากเติมมุมล่ะได้เลยทุกคนอ่ะเราก็บอกว่าสมมติว่าเป็น s ส่วนด้วย h dash อย่างนี้เนาะอันนี้ก็เป็น เอ็น สอง ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง ใช่ไหมก็เติมเลย cos อันนี้มันเป็น เอ็น สอง ใช่ไหมก็คู่กับ cos เซตาสองนี่ครับอันนี้มันเป็น เอ็น หนึ่ง ใช่ไหมก็คู่กับ cos เซตาหนึ่งอย่างนี้ได้เลยไม่ผิด โอเคไหมครับหลังจากนี้เพราะฉะนั้น keyword นะสำคัญทุกคนก็คือมากคู่กับมากน้อยคู่กับน้อยแค่นั้นเองนะครับเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้ามันมีโอกาสที่มันมีโจทย์อะไรเงี้ยเราก็ค่อยไปทำนะครับโอเควิดีโอนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วเนาะก็ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปสวัสดีครับ